นี่คือแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้า และนี่ก็คือแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์ที่เอาแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าเอามาทำนะครับ หลายคนนะครับมีคำถามว่ารถยนต์ไฟฟ้าเมื่อใช้ไป แปด ปี สิบ ปี แบตเตอรี่เสื่อมเนี่ยจะทำยังไง จะจัดการกับแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้ายังไง จะกลายเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์หรือเปล่านะครับ จะรีไซเคิลได้ไหมคำตอบก็คือว่ารีไซเคิลได้ แต่รู้ไหมครับว่าก่อนที่จะเอาแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นแบตเตอรี่ ลิเธียมเนี่ยเอาไปรีไซเคิลเนี่ยเขามี Second Life ของเขาก่อนนะครับ การเอา Second Life มาทำอะไรนะครับ ก็คือเอามาทำเป็น Energy Storage นั่นเองนะครับ จากรูปนี้นะครับเป็นรูปต้องขอขอบคุณนะครับ Facebook ของช่างดำนะครับ คือคุณวีรศักดิ์แป้นพวงเนี่ยนะครับที่เอามาทำให้เราดูในประเทศไทยเป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือการเอาแบตเตอรี่แพ็คของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเอาเข้ามาใช้เป็น Energy Storage แต่จริงๆแล้วนะครับ เราไม่สามารถที่จะเอาแบตทั้งลูกถอดมาแล้วมาต่อสายไฟบวกไฟลบ แล้วก็เข้าอินเวอร์เตอร์ได้เลยนะครับ รูปที่เห็นเนี่ยนะครับทางเจ้าของเนี่ยได้มีการแก้ไขดัดแปลงนะครับ เรียงเซลล์ใหม่ให้มัน match กับอินเวอร์เตอร์นะฮะเพราะอินเวอร์เตอร์ในภาพนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ที่เป็น low volt นะครับก็คือรองรับแบตเตอรี่ได้ที่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับอาจจะถึง ห้าสิบ โวลต์ก็ตามนะครับก็มีการเรียงเซลล์ใหม่ก่อน อันนี้ต้องทำโดยผู้ที่มีความรู้แล้วก็ความเข้าใจนะครับ เราไม่สามารถถอดมาแล้วมาตั้งเสียบได้เลยนะครับ หรือถ้าใครอยากจะทำไม่สามารถที่จะไปแกะได้เลย เพราะว่าแบตเตอรี่ของรถไฟฟ้าเนี่ยมันเป็น high volt นะครับ สี่ร้อย โวลต์เลยทีเดียวก็จะมีความอันตราย แต่ถามว่า Second Life ของเขานะครับ ก่อนที่จะนำไปรีไซเคิลเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเอามาทำเป็น Energy Storage แบบนี้ได้แล้วครับ เรียกว่า โอ้โห อายุการใช้งานอีกยาวนานเลยทีเดียวนะครับ ในรถยนต์ไฟฟ้า แปด ปีแล้วเอามาทำตรงนี้อีกนะครับ ได้อีกอย่างต่ำก็ แปด ปีเช่นเดียวกันนะครับ เรียกว่ารวมๆ ยี่สิบ ปีเลย กว่าที่จะเอาไปทำรีไซเคิลได้นะครับอ่าไม่ต้องห่วงเรื่องขยะอิเล็กทรอนิกส์เลยนะครับ ตรงนี้จะประหยัดด้วยนะครับ อนาคตรถยนต์มือสองนะครับ หรือรถยนต์ที่เป็นซากนะครับ รถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นซากเนี่ย ถ้าแบตเตอรี่ไม่ได้เสียหายนะครับ มีธุรกิจนี้เกิดขึ้นแน่นอน ใครที่เล็งๆไว้นะครับ สามารถที่จะเอามาทำเป็นธุรกิจสร้างอาชีพได้เลยนะครับ และแน่นอนนะครับ ใครสนใจระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฮบริด on grid นะครับ หรือ off grid Captain DIY นะครับ สามารถที่จะตอบโจทย์ความต้องการของท่านได้เพียงติดต่อเข้ามานะครับ ทั้ง Facebook YouTube นะฮะ แล้วก็ ไลน์ นะครับ ตามที่ขึ้นไว้นี่เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ